ดีจ้าแล้วนาโคสกลจ้า มาจ้ามา แล้วนากลับไปซื้อของมาจ้า ไปซื้อของไทยมา ไปซื้อไปไปไปซื้อกับของกับน้ำละจ้ามาก็ได้อันนี้จ้านี่ ซูชิค่ะนี่ซูชิ อันนี้ซุกี้ยากิ อันนี้ซูชิน้องอีลายิบขึ้นมาลูก
Jag råkade ta två.
นี่แบบแม่ทานเลย
Mamma, jag vet inte vad det här är.
อันนี้ก็เป็นชะอม
Vad är det här?
อันนี้ผักอีเลิศผักอีเลิศชะอมผักอีเลิศ
Wild.
เอออันนี้ก็ผักคะน้า
Vad är det här?
Italy.
โอ้ยพริกเอามานี่พริก
Vilken?
พริกผงสำเร็จ สเต็ก ผงก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จ สเต็กสำเร็จ
Gurka!
อืม
Gurka!
Ja, fick jag vara med?
อืมเอาวางไว้เลยลูกอืม
Gurka! Jag står på de sakerna.
Fick jag vara med? Fick jag vara med, ja?
Nej!
อันนี้ต้นหอมค่ะ ต้นหอม
Vad ska jag göra?
อันนี้ ผักชีสิ
Vad ska jag vara i det?
Banan, banan, banan.
ผักชีไทย อันนี้ชะอม
Du ska vara en banan.
กล้วยค่ะกล้วย มะละกอ บักฮุ่งจ้ะบักฮุ่งมะละกอ
Är det där vitlök? Garlic.
อืม
Vitlök, vitlök, vitlök.
เออเออเก่งเก่ง
Ja.
นะ
Nej.
พูดนะพูดเลยพูดเลย เส้นขนมจีนแห้งนี่
Roman sallad.
เส้นขนมจีน
Tycker du någonting? Sallad.
อืมเส้นขนมจีนแล้วก็ผัก
Ja.
สลัด
My noodles. Is this?
นี่ของโปรดลูกสาวคือ น้ำแดง ค่ะนี่
Men jag min, jag min, jag min.
น้ำแดง น้ำแดงค่ะ น้ำแดงสาวเอลินจ้า
What the? Mommy, vad är det här?
อันนี้ก็นูเดิล
No!
เกาหลี
Tomato pasta!
อ่า มาม่าเกาหลีคูณสอง
Det här är Jag älskar den här.
มาม่า เกาหลีคูณสองซื้อมาให้ลูกสองจ้า
Den här är den bästa. Tomato pasta.
แล้วก็มี
Sallad!
สลัดแล้วก็มีบักแข้ง มีสตอค่ะสตอ
Nej.
แล้วก็พริกค่ะพริก
Thai köttbullar.
เส้นค่ะ noodle ข้าวเฉียบกุ้งค่ะข้าวเฉียบกุ้ง แอปแพ้ค่ะ แอปแพ้
Bamboo shoot strip.
อืม
Bamboo shoot strip.
อ่าอันนี้น้ำปลาแดกน้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้านะคะสองค่ะน้ำปลาร้านะคะ
Vadå, det står ju.
คนอหรือรสดีค่ะรสดีค่ะ
Nej. Bamboo shoot strip.
ชูรสค่ะชูรสอืม
Förlåt.
อืม อ่าชูทุ่งแล้วลูก
För att den är, det är potato.
อันนี้ก็คือส้มค่ะส้ม
Va?
ส้มนะคะส้ม
Jaha.
ส้มอันนี้อีหลานข้างๆอีหลานแล้วน่าเอาเนี่ยสามี Rattana ก่อนจ้าน้ำพลังนะคะเอาน้ำพลังให้สามีก่อนจ้า
Nej,
ไปน้ำพลังนะคะสีเหลืองๆอันนี้ก็เป็น ซอสพริกนะคะแล้วก็ลูกชิ้นหมูนะคะลูกชิ้นหมูอันนี้
Alltså är det så jag skriker? Åh!
fish ค่ะปลาปลานิลตัวเล็กๆค่ะ
Ja! Fisk!
เออสาว เยดิก็ชอบเอาเยดิขึ้นมาสิลูก
Jag var rädd för den. Okej. Är det du skriver?
อืม fish นี่ยิบไปคืนนี้แล้วนี่เออยิบ
Mm,
อืมรีวิวก่อนลูก
vad är det här? Wonton pastry!
เออบักแตงนี่บักแตงน้ำอะไรลูกอืม
Mamma, jag vet inte vad här.
เออ อันนี้อะไรอันนี้คิบับเหรอหมูคิบับหมูคิบับหมูคิบับ
Bandung. Kebab.
อืม
Nej, det där är inte kebab. Det där är kebabkött.
อืม เยอะมาก
Är det bacon?
มีมาม่า มีมาม่ากล่องหนึ่งมาม่านะคะเออมาม่าหรือบะหมี่ค่ะ
Tortillas. Är det bacon?
รสเป็ดตุ๋น
Är det bacon?
อันนี้รสอืมรสเป็ดตุ๋น
Är det bacon? Ja, babe.
อืมเบคก่อนเออเบคก่อน
Taco tops.
อืมแพ็ค กุ
Taco tops. Ice cream, ice cream,
อ๋อไอศครีมเดี๋ยวค่อยกิน
glass.
อันนี้หมูเชิดอ่ะอีลาลุกขึ้น
Tim,
เดี๋ยวแม่ยกเอง
tim,
อีลาก็
två tim.
หมูค่ะ
Tim.
อืมหมูค่ะหมูส้มอ่ะอีลาบอกเพื่อนน้ำอันนี้คือหยังอ่ะบอก ด้วย
Jag vet inte. Vad heter det?
อันนี้อะไรเหรอ
Mamma, vad heter det?
กุ้งไงเหรอ กุ้ง
Vad heter det?
อืมคอปิกะคอปิกะพริกพริกพริก
Va?
พริกหวานอืม
Fick van.
อืมเอาให้ เอ ฟ ซีดู
Fick van.
Vet inte vad det här heter.
หมูก็พูดหมูสิลูก
Sallad. Mo, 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 mo,
อืม
Romansallad. Mo,
อื
mo.
มหมูลุกขึ้นลุกขึ้น เอาลุกขึ้นเลยเดี๋ยวแม่ยกให้อ่ะ
Taco tops.
อันนี้ขาหมูพูดอย่างนี้ขาหมูมาสิ
ขาหมู
เออยกขึ้น
ขาหมู
เราจะได้เห็นหน้าด้วยไง
Mm.
ขาหมู
Shampoo.
อันนี้ด้วยขาหมูพูด
ขาหมู
อืม
Eller du sa döda en ko.
เออขาหมู ขาหมูของกินเยอะเลย
Det är pappas skor.
อืม
Armhåla.
แล้วก็มีมา ม่า
Armhåla och grej.
มาม่ารสต้มยำค่ะมาม่ารสต้มยำ
Mamma, mamma.
ต้มยำกุ้งนะคะ อื
Tom yum
ม เออ นี่แหละ
Conditioner.
แชมพูจ้ะ แชมพู
Det här är shampoo och det här är balsam.
อืม
Shampoo.
อืม
Um,
แชมพูค่ะแชมพู
powder. Taco powder.
อืมทาคูทาคู
Poo, poo. Nej, taco powder.
นี่ละ นี่ละจ้า เนี่ยเขาก็สาวเอียดิสิได้กิน
Taco, taco,
สิได้กิน
taco.
อันนี้อะไรนะเอียดิ
Fisk, fisk.
อื
Ugh.
มสาวเอียดิสิได้กินปลานิ่นจ้ะตัวน้อยหน่อยจ้ะมิแต่ตัวน้อยๆ
Stor.
<laughs> เนี่ยร้านไทยจ้ะเนี่ยปลานิ่น
Mm.
มาแล้วก็อันนี้อะไรปลาแดกได้มาสองอัน
Det luktar fisk.
เออลูกตาฟิสอ่ะเยติกดละฟิสเนาะ
Jättegott det luktar.
อืม อืมมีหลายอย่างอยู่จ้ะไปไปร้านไทยมากกับมีหลายอย่างอยู่จ้า อื
Mm.
ม นี่จ้ะสาวเอลินสาวเอียดิดจ้า
Gå.
อันนี้น้ำหวานค่ะเดี๋ยวได้กินค่ะน้ำแดงสาวเอียดิดเพิ่นอ่าสาวเอลินเพิ่นอยากกินจ้าน้ำแดงแล้วแต่น้าก็เลยไปซื้อมาให้จ้า
Jag de får inte se det.
เออเดี๋ยวได้กินกราสนะเดี๋ยว
Jag
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมาม่าทำเนาะคะอืมกราส
gå.
มาทำกราสเนาะ อืม ไทยอยู่ยาวอีนักเลย นี่ก็เป็นกุ้งแล้วจะน่ากะสิตำบักฮุงผุดแล้วจ้ะนี่มีบักฮุงน้ำเด้อ
Mamma,
บักฮุง
mamma ska sluta dagen. Okej, okej, aj, aj, min rumpa.
นี่บักฮุงกับมี แล้วจะน่ากะสิตำบักฮุงกับกุ้งเนาะหล่าใส่กุ้ง กุ้งสดสดกินจ้า Rattana กะซื้อมากอะไรซ้ำนี่ละจ้านี่ละ ซ้ำที่เห็นนี่ละจ้า ไก่หยังกับมีอยู่ไก่หมูปลากุ้งกับมีจ้าแต่ว่า เกี๊ยวทอดนี่ไงเกี๊ยวแม่ว่าจะทำเกี๊ยววันหลังค่อยทำเกี๊ยวทอด
Wonton pastry.
ใส่หมูแล้วก็ ทอดนะจ้ะ
Vad
ลูกสาวชอบกิน
Wonton pastry.
อืม จ้ะ ได้ขาหมูพร้อมก็จะได้ตุ๋นขาหมูกินบักพริกก็ได้ บักพริกก็ได้อยู่บัดนี้โอ้ได้กินบักพริกแหละบักพริกสตอก็ได้อืมบักฮุ้งก็ได้หน่วยเดียวจ้า อืมบักฮุ้งได้หน่วยเดียวจ้า อืม มะละกอได้ลูกเดียว อืม
Wonton pastry.
อืม
Wonton där lever.
อืม
Ew.
อีหลาทับหนูเหรอจ้ะเอ้า ล่วงแล้วลูกหยิบมาหน่อย นะอืม
Det var inte jag, det var mamma.
เหลือ
Det är den här. Jag skojar.
นี่แหละจ้ะก็ได้แค่นี้แหละจ้ะแล้วก็น่ากะสิกิน
Wonton pastry.
ซูชิพูดแล้วจ้า
tvåhundra gram.
สามีกับภาพอยากกินจ้า
tvåhundra gram. Man bara, sushi.
สามีซื้อให้กิน อยากเมียอยากกินซูชิก็พาขาไปซื้ออยู่ร้านซูชิเด้อจ้า
Men.
เออสามีรัตนาก็ดี อืม
Bye bye.
สูงก็กล่องไว้อีหล่ะ <laughs> เออสูงก็กล่องจ้ามา มา
Sluta.
ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Rattana โคสกลด้วยจ้า บ๊ายบายค่ะ
tvåhundra gram.
โอ้ย กดสีแดงๆ